สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เฮียอยู่แยกเฉลิมบุรีนะฮะ นี่เฮียอยู่แยกเฉลิมบุรีนะฮะ ก็ แยกนี้ ตรง ทางไปเยาวราชนะฮะ เดิมฝั่งนู้นอ่ะ จะมี ร้านรวงต่างๆ ตอนนี้เขารื้อไปหมดแล้วทำเป็นลานโล่งๆ วันนี้เฮียจะพามา ดูร้านกาแฟสองร้านนะฮะ ที่อยู่ คู่กับเยาวราชมานมนานเลย ก็ร้านนี้เริ่มจากตรงแยกเฉลิมบุรีนะฮะ เดี๋ยวเข้าไปในซอยเนี่ย เราเริ่มจากตรงวัดสัมพันธวงศ์นะฮะ วัดเกาะ ก็อันนี้เป็นสวนทรงสวัสดิ์นะฮะ เดี๋ยวเฮียพาเดินเข้าไป ตรงซอยนี้จะมีร้านกาแฟเก่าแก่อยู่สองร้าน ก็ ร้านหนึ่งชื่อร้านเอแซนะฮะ ร้านหนึ่งก็ชื่อร้านเอ็กเต็งผู้กี่ ตอนนี้เฮียอยู่ซอยปทุมคงคานะฮะ ก็เราก็มาจากทางแยกเมื่อกี้เนี่ยเราเดินเข้ามานิดเดียวประมาณสัก ไม่ถึง 20 เมตร ก็จะพามาดูร้านกาแฟเก่าแก่ที่อยู่คู่กับเยาวราชมาค่อนข้างจะนาน อันนี้ชื่อร้านเอแซนะฮะ ก็เจอนะฮะอยู่ข้างล่างนะเอแซ มาถึงแล้วตอนนี้จะอยู่หน้าร้านเอแซแล้วนะฮะ ด้านหลังเนี่ย เอแซเยาวราช เขาเขียนว่า100 ปีกาแฟดี ร้านเอแซนะฮะ เดี๋ยวเราข้ามไปดูเนาะว่าข้างในมีอะไรกินบ้าง ถึงแล้วนะฮะ อันนี้ร้านเอแซนะฮะ ก็ธรรมดาเคยไปกินแต่ตามห้างตอนนี้ก็พาไปดูนะว่าร้านเขาอยู่ ซอยปทุมคงคานะฮะ อันนี้เป็นโต๊ะโบราณเก่าแก่ของร้านเอสแซนะฮะ
บางคนไม่ต้องมีบางคนต้องมี จะพูดยังไง
โอเคมาแล้วนะฮะ อันนี้เฮียสั่งมาเป็น โอยัว <laughs> แล้วก็แก้วซ้ายมือก็เป็น หน่อแดงนะฮะ ก็ขนมปังวันนี้จะ สั่งเป็นหน้าพริกเผาหมูหยอง ก็อีกอันก็เป็นขนมปังเนยนมนะฮะ อันนี้เป็นแบบ ดั้งเดิมของร้านเอแซเลยนะฮะ ก็เดี๋ยว อันนี้จะให้ดู ก็เป็นขนมปังปิ้งนะฮะ อันนี้เป็นขนมปังปิ้งนะฮะอันนี้เป็นเนยนม แบบดั้งเดิม ส่วนอันนี้ก็เป็นหมูยองน้ำพริกเผา โอเคมาแล้วนะฮะนี่เป็นร้านกาแฟเก่าแก่ ร้านเอแซนะฮะ ก็ ร้านที่อยู่กับเยาวราชนี่มาตั้งแต่นานนะฮะ อันนี้ เป็นโอยัวนะฮะ สั่งเป็นโอยัว หวานน้อย ก็ออกเปรี้ยวๆนิดๆนี่เป็นกาแฟโบราณนะฮะก็คือ กาแฟดั้งเดิมของเขาเลย ผมเปรี้ยวๆนิดๆ ก็ถ้าเรามากินกับ ปังปิ้งของเขาก็จะเข้ากัน
ไม่เคยเห็น อ๋อแต่เอาให้เข้าบรรยากาศนะใกล้ใกล้ปีใหม่
อร่อยเลย
ไอ้ยัง
ก็ เหมือนตอนสมัยเด็กๆอ่ะ <coughs> ผมได้กินเนี่ย ปังปิ้ง ดูยอด หน่อแดง <coughs> หน่อแดงก็คือเป็นกาแฟ ใส่กาดน้ำแดง เฮบูบอยนี่แหละ นี่เป็นขนมปังหมูหยองพริกเผานะฮะ
แล้วปีใหม่ไปเที่ยวไหน
ไม่เป็นไร ดื่มด่ำกับบรรยากาศ นี่เนาะ ไปต่อร้านที่สองกัน ร้านที่สองชื่อร้านเอ็กเต็งผู้กี่นะฮะ ก็อยู่กันเยื้องๆกันอะแต่คนละซอยนะฮะ ซอยก็เยื้องๆกัน ไปเดี๋ยวพาไปดู ร้านอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเยื้องๆนะฮะ ร้านนี้อยู่ในซอยถนนท่าสายนะฮะ <coughs> ก็ เป็นร้านกาแฟอีกร้านหนึ่งก็ร้านนี้ก็100 กว่าปีเหมือนกัน ก็ชื่อร้านเอ็กเต็งผู้กี่นะฮะ มาถึงละ เดินมาไปถึง50 เมตรเลยเจอละ ร้านเอ็กเต็งผู้กี่ กาแฟโบราณนะฮะ เอ็กเต็งผู้กี่อันนี้เป็นร้านกาแฟเก่าแก่ที่อยู่คู่กับเยาวราชมาค่อนข้างจะนานนะฮะ เดิมร้านอยู่เข้าไปในซอยหน่อยเนาะ แต่ว่าตอนนี้เขาขยับมาอยู่ข้างนอกก็อันนี้มาอยู่มา50 ปีแล้วนะฮะที่ถามเขาดูแล้ว ตอนนี้เฮียอยู่หน้าร้านเอ็กเต็งผู้กี่นะฮะ ก็เป็นร้านกาแฟเก่าแก่ที่อยู่กับคู่กับเยาวราชมานานร้านนี้อายุนับ100 ปีนะฮะ นะนั่งนี่ดังเฮีย ร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วเนี่ย
ถ้าอาม่า นี่ค่ะเจ้าของสัมภาษณ์ได้เลยค่ะถ้าจะถ่ายเป็นคลิปวิดีโอของแม่ ได้เลยบอกเลยค่ะ
อันนี้อาม่านะฮะเป็น
แม่
รุ่นที่สองนะฮะ
ค่ะ
ก็ที่มาเจอน้องคนนี้รุ่นที่สี่นะฮะ
105
105 ปีโอ้
แต่ว่าอยู่ตรงนี้ได้กี่ปีแล้ว50อยู่นี้50ตอนแรกร้านอยู่ตรงนี้นะครับแถวๆนั้น
แล้วตรงด้านนี้มันกี่ปีแล้ว
ตรงนี้
ตรงนี้50 ปีเดิมอยู่ตรงนู้นเลยนะ ก็วันนี้มาดูร้านกาแฟเก่าๆสองที่นะฮะ
ค่ะ
มากนะฮะ สวัสดีครับป้าม่าขอบคุณมากครับโอเคมาแล้วนะฮะอันนี้เป็นร้านที่สองที่วันนี้แวะมานะฮะ <coughs> ชื่อร้านเอ็กเต็งผู้กี่ ก็วันนี้เฮียสั่งเป็นอาหารชุดอาหารเช้านะฮะ ก็ของเอ็กเต็งผู้กี่ก็เป็นอาหารเช้าแบบเนี้ยมีเบคอน ก็ มีไข่ดาวมีแฮมมีขนมปังนะฮะแล้วก็มีไส้กรอก อันนี้เป็นชุดอาหารเช้านะฮะ ดูว่าเฮียจะให้ดูอะไรเฮียให้ดูช้อน โอ้ ร้านนี้ค่อนข้างจะเก่าแก่นะฮะเมื่อกี้คุยกับน้องเขาน้องเขาเป็น รุ่นที่สี่นะฮะ ก็อันนี้เห็นไหมฮะอันนี้ก็จะมีเบคอนนะฮะ เบคอนทอดกรอบ ก็ต่างจากร้านเมื่อกี้นะร้านเมื่อกี้นี้ เขาจะมีแค่ โอเลี้ยงและขนมปังปิ้งนะฮะ อันนี้ก็เป็นแฮม นะ ก็ไข่ดาวมามีขนมปัง มีไส้กรอก โอเคเนาะ นี่เฮียนั่งอยู่หน้าร้านนะฮะ ก็โต๊ะมันเล็กก็ไม่สะดวกขออนุญาตยกมากินนะฮะ เดี๋ยวใส่ซอสซะหน่อย <coughs> ไป กินกัน โอ้อันนี้ก็มีเบคอนจริงๆมีอย่างที่ยังเฮียยังรออยู่แล้วก็เป็นขนมจีบปูนะฮะ สั่งไปขนมจีบปู อันนี้เอาเบคอนมา ใส่กับไข่แดง ปังเนี่ย ปังเนี่ยมาคลุกไข่แดงเห็นไหม ตอนนี้มีอาหารอีกหลายอย่างนะ ดีด้วย ข้าวผัดอเมริกันเหรอ ร้านนี้เท่มาก <coughs> นอกจากเก่าแก่แล้วก็บรรยากาศก็ น่านั่ง อันนี้ที่อยู่ในแก้วไม่ใช่กาแฟนะฮะ <coughs> อันนี้เป็นโอเลี้ยงนะเรียกโอเลี้ยงยกล้อ <laughs> เห็นไหมข้างๆเขาจะมีน้ำชามาให้ด้วย ถ้าเป็นร้านเก่าแก่นะฮะเขาจะมีพวกน้ำชาเงี้ยมาให้ด้วย โอเลี้ยง <coughs> ยกล้อ หลายคนไม่รู้ว่า เมนูที่เขาขายกันอยู่ทุกวันเนี่ย ที่ว่าแปลกๆเนี่ยพวกโอเลี้ยงยกล้อ ก็มีเมนูแปลกๆเนี่ย นี่ก็ ต้นกำเนิดมาจากร้านแถวนี้เลย อีกอย่างนะฮะอันนี้เป็นขนมจีบปูนะ ก็ใส่เข่งมาเลยโอ้โห เข่งหรูหราอันนี้ ก็เป็นขนมจีบปูของร้านเอ็กเต็งคู่กี่นะฮะ ดูแล้วก็น่ากินอยู่ เดี๋ยวนะ ใช้ช้อนเล็กๆมา อันนี้เป็นขนมจีบนะฮะแล้วก็ข้างหน้าก็เป็นปูนะ นี่เขาให้ซอสชิคโชยมา อันนี้เขานึ่งสดนะฮะเขาเมื่อกี้สั่งไปอันนี้ก็ใช้เวลานิดนึงเพราะว่าเขานึ่งสดๆเลยไม่ได้แบบเหมือนร้านที่เอาไปเวฟเอา <coughs> ไป ขนมจีบปู ที่อร่อยอ่ะ สูตรสไตล์โบราณอ่ะ จะมีเหมือนกับ มี texture เหมือนกับว่ามี เฮียไม่รู้ว่าอะไรเนี่ยคล้ายกับ แห้วอะไรอยู่ในเนื้อ ของ จีบ แต่ไม่เยอะนะมีนิดเดียวจากหน้าก็เป็นปูหอมดี เลยเนาะ ตอนนี้เฮียกำลังจะขึ้นไปชั้น2นะฮะ ร้าน X เอ็งคู่กี่ โอ้ด้านบนนี้เป็นห้องแอร์นะฮะ โอ้โหสวยงามเลยอ่ะ ก็ ของสะสมเขาที่เป็นของโบราณดีนะฮะ อันนี้ของเด็กนะฮะ ตัวสิงโตนะ ก็ถือว่าร้านนี้เขา เก็บของสะสมไปค่อนข้างจะคุณภาพดีอ่ะ ทุกอย่างยังดูดีอยู่เลยอ่ะ โอเคเนาะ ก็นี่จะพามารู้จักร้านกาแฟเก่าแก่ของเยาวราชแล้วนะฮะ ก็ เรียบร้อยแล้วอิ่มแล้ว ก็จากร้านนี้เลยเนาะ บาย